โอเคครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราก็จะมาดูวิธีการเชื่อมต่อนะฮะเซ็นเซอร์ ของอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ โดยการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ เพราะว่า เจ้า Data Logger ตัวนี้นะฮะสามารถที่จะเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะฮะก็คือกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่เขาให้มาได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสะดวก นะครับในการเก็บข้อมูลนะฮะในกรณีที่แบบจุดเก็บข้อมูลของเราห่างจากสถานีบันทึกผลอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้สายนะครับข้อมูลก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ Connect นะครับว่าเขามีวิธีการ Connect ยังไงนะฮะก็เริ่มต้นก่อนนะครับ พอเราเปิดหน้ามา หน้าที่เป็นมิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นกราฟเนาะพอเราเปิดมาเราก็เลือกหน้าที่เป็นมิเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์เป็นกราฟ จากนั้นเราต้อง Connect เซนเซอร์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เราพร้อมใช้งาน ก็คือมากดที่เซนเซอร์ แล้วก็มาเลือกที่ wireless device แล้วก็ go to direct นะครับ โอเค ทีนี้พอ เราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะฮะ อุปกรณ์ของ อุปกรณ์เซ็นเซอร์ของ บริษัทนะครับ หรือว่าของรุ่นนี้นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปิดบลูทูธหลาย ๆ เครื่องพร้อมกันนะฮะ ก็จะแสดง list รายการออกมานะฮะ ซึ่งตอนนี้มันเปิดได้เครื่องเดียวนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าตัวรายการที่แสดงออกมานี้มันคือเลขรหัสอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือของไอ้เจ้าเซ็นเซอร์ที่ผมถือตอนนี้นะฮะ ก็คือ รหัสของตัวเครื่อง ID ของเขาก็คือเป็น 0F 303 4U8 นะครับ ซึ่งมันก็คือเลขที่ตรงกันกับ ที่แสดงขึ้นมาตรงนี้ จริงๆ เหมือนเขาทำเป็นตัวย่อให้ด้วยนะฮะ ก็คืออย่างเช่นตัวเห็นไหมครับ ก่อนที่จะเป็นเลขรหัสตัวนี้จะเป็น TMP น่าจะเป็นtemperature นะครับ ตัวนี้ เพื่อที่จะบอกลักษณะนะฮะของเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะฮะ ถ้าเกิดว่ารหัสตรงนี้ตรงกันนะครับ เราสามารถที่จะกดเลือกแล้วก็กดโอเคเชื่อมได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้พอเชื่อมแล้วนะฮะ เราจะเห็นไฟสถานะตรงนี้นะฮะ เป็น สีเขียวกระพริบกระพริบ ก็แสดงว่าพร้อมใช้งานนะครับ โอเค ที่เหลือเราก็แค่นำเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะไป ใช้งาน วัดค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ มาตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เรา ต้องการให้เกิดความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็สมมติว่าเอาสัก 10 วิแล้วกัน นะครับ สมมติว่าทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ เหมือนเดิม แบบนี้ ถ้าเราโอเคนะครับ พร้อมใช้งานเราก็สามารถที่จะกด run ได้เลย นะครับเครื่องก็จะทำงานไปแล้วในขณะที่เครื่องทำงานจริงๆแล้วเราสามารถที่จะมาดู อันอื่นได้นะครับ โอเคพอรันเสร็จแล้วครบ10วิใช่ไหมครับ ครบ10วิแล้วก็จะหยุดเราก็สามารถมาดู จุดที่เป็นกราฟนั่นเอง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา มีเซ็นเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับมาเชื่อมกันสมมติว่าพี่เอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ มาเพิ่มได้ไหมนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น วัดอุณหภูมิพื้นผิวนะฮะเป็น surface temperature นะครับ ทีนี้ก็จะมี เลข ID เหมือนกันนะฮะ แบบนี้แล้วก็เราลองดูซินะครับเราก็เปิดเครื่องนี้ นะฮะโอเคพอเปิดเครื่องแล้วก็จะ มีไฟสีแดงกระพริบกระพริบเนาะนะครับจากนั้นก็มาที่เซนเซอร์ นะฮะเราต้อง add เซนเซอร์เข้ามา พอเซนเซอร์ปั๊บเราก็มาที่ go to direct เหมือนเดิมนะฮะมาที่ wireless device setup go to direct เห็นไหมครับก็จะมี list ขึ้นมานะครับเราก็เช็คดูว่าตัว list ที่ขึ้นมาตรงนี้คือเลขรหัสเดียวกันไหม เป็น P I 0 P101903 นะฮะก็คือตัวเดียวกันเราสามารถที่จะกดเลือกแล้วก็โอเค โอเคนะครับเห็นไหมครับทีนี้ตอนนี้เรา add มา2อัน ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวนะครับเข้ามาใน list ของเรา นะครับทีนี้พอเราทำการวัดนะฮะตัวหนึ่งก็ เอาไปวัดจุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ไปวัดจุดหนึ่งหรือยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมในการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับตอนนี้มันเข้ามาทั้ง2เซนเซอร์แล้ว นะครับแล้วลองกด run เดี๋ยวตั้งพารามิเตอร์ก่อนนะครับ เอาสั้นๆเอาสัก10วิ กดโอเค นะครับทีนี้เดี๋ยวลอง run ดูนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ พอ run ดูตอนนี้มันก็จะมีทั้ง2เซนเซอร์นะฮะที่ปรากฏขึ้น นะครับ ก็จะแสดงก็จะมีสีนะฮะที่แยกว่าเซนเซอร์ไหนคือเซนเซอร์ไหน นะครับก็จะมีสี บอกให้ว่าตัวนี้เป็นของกราฟเส้นนี้เป็นของเซนเซอร์ตัวนี้นะกราฟนี้เป็นของเซนเซอร์ตัวนี้นะครับก็ลอง ดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมี ค่าเหมือนกันถ้าเราลองเหมือนเดิมครับถ้าเราลองกดซ้ำก็คือกด run ซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับเครื่องก็จะทำการบันทึกผลนะครับเหมือนเดิม นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ เข้ามานะครับ ที่เหลือก็พอเราได้แล้วเราก็ทำการเซฟนะครับก็ตั้งชื่อนะครับแบบนี้เราก็กดเซฟได้นะครับ เราก็สามารถเรียกดูข้อมูลได้นะครับ แล้วเราก็สามารถนำข้อมูลนี้เอาออกไปได้นะครับทีนี้กลับมาที่มิเตอร์อีกเหมือนเดิมนะครับ ตรงมิเตอร์นี่เหมือนเขาจะสามารถให้เราเช็คได้นะครับอพอเรากดเข้ามาใช่ไหมครับนี่กดเข้ามาที่ตัวสีแดงแบบนี้ ตัวสีแดงก็คือตัวแรกใช่ไหมครับ temperature ตัวแรกก็คือตัวนี้ มาที่ go to direct แล้วเหมือนเขาจะบอกค่าให้เราสามารถเช็คได้นี่ฮะพอเรากดเช็คมันจะมีไฟกระพริบนะครับ เมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวไหนเอาอีกรอบหนึ่งนะฮะนะครับ identify นะครับเนี่ยพอเรากดเช็คนะครับ มันจะสามารถให้เรารู้ว่าอ๋อที่เรากดเลือกตอนนี้คือเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับไฟก็จะกระพริบนะครับเช่นเดียวกันถ้าเรามาเลือกตัวที่ 2 go to direct identify เห็นไหมครับ ตัวที่ 2 ไฟก็จะทำการกระพริบแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อเซนเซอร์ตัวนี้คือมิเตอร์ตัวนี้สีแดงคือเซนเซอร์ตัวไหนที่เราใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเราสามารถที่จะเลือกหน่วยตรงนี้ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะดูรายละเอียดของตัวเซนเซอร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเซนเซอร์นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้จะมีให้เราดูด้วยว่าระดับแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 70%อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะเข้าดูรายละเอียดได้ ตรงนี้อยู่ที่ 65%นะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราทำการ disconnect สมมุติว่าเลือกตัวที่ 2 แล้วเราก็สามารถที่จะ disconnect ก็คือตัดไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ 2 ก็จะไม่มีการบันทึกค่าเข้ามา ก็จะขึ้นตรงนี้ว่า offline นะครับ โอเคเราสามารถที่จะ connect ได้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คือสามารถเลือก แล้วก็กด list แล้วก็เลือกเข้ามา แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ถ้าเราต้องการที่จะเริ่มใหม่นะครับ ก็คือเราสามารถที่ไฟล์ แล้วก็ new นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะถูกล้างไปหมด นะครับ พอเราเริ่มใหม่ใช่ไหมครับ ก็เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟ ที่เซ็นเซอร์ของเราก็จะเป็นสีแดง กระพริบนะครับ ยังไม่มีการเชื่อมต่อ เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องมาทำการเชื่อมต่อใหม่ มาที่เซ็นเซอร์ นะฮะ แล้วก็ไปที่ wireless device ไปที่ O2 Direct นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราเปิดอุปกรณ์ไว้ทั้งหมด 2 ตัวใช่ไหมครับ เปิดเครื่องเซ็นเซอร์ตัวนี้ไว้ 2 ตัว เราก็ทำการเลือกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกเราก็เลือกให้มันถูกต้อง นะครับ ตรงตามรหัสที่เราต้องการนะฮะ สมมติว่าเลือกตัวนี้ ตัวแรกเข้ามาก็กดโอเค นะครับต่อมาก็ เลือกตัวที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ตัวที่ 2 เข้ามาก็กดโอเค โอเคครับ แบบนี้นะครับที่เหลือพารามิเตอร์ต่างๆ ก็ยังจะต้องจัดการเหมือนเดิมนะครับ ตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองใช้เซ็นเซอร์ temperature ตัวนี้นะครับ ลองติดตั้งแล้วก็เก็บข้อมูลดูนะครับ ว่า เราจะสามารถที่จะ ดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำแล้วกันนะฮะที่เปลี่ยนแปลงและลดลงตาม เวลานะครับที่น้ำมันถ่ายเทให้กับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับว่ามันมีการลดลงแบบใดนะครับ โดยเราจะดูผลนะครับจาก เจ้าเครื่องนี้นะฮะโดยที่เราก็จะมาตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ให้มันเหมาะสม นะครับ ลองดูโอเคนะครับ